คลิปนี้มาดูการ Enchant หรือ ออฟแมวกันนะครับ ว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ถึงจะได้ Awakening ขั้นที่ 1 นะครับ มาชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมาดูการออฟแมวกันนะครับ หรือการ Enchant นั่นแหละฮะ ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าออฟแมวนะครับ เพราะว่ามันติดมาจาก ROM นั่นเองนะฮะ จะเป็นการออฟ status ต่างๆขึ้นมานะฮะ อันนี้จะเป็นการออฟเครื่องประดับที่เมืองพอนเทล่านะครับ ต้นทุนเนี่ยก็จะถูกที่สุดเมื่อเทียบกับการออฟที่เมืองต่างๆนะครับ เพราะว่ามันได้พวก status ที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ต้นทุนในการหาดอกไม้เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ คือการทำหินสำหรับออฟแมวเครื่องประดับเนี่ยค่อนข้างใช้ต้นทุนที่ถูกในช่วงแรกๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเก็บดอกไม้แล้วก็ใช้หินจากการขุดเหมืองเลเวล1เท่านั้นนะฮะ ซึ่งการที่เราออฟแมวนะครับมันมีเป้าหมายของเราก็คือการทำ Awakening ขั้นที่1นะฮะ ซึ่งการที่ทำ Awake ขั้นที่1เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับที่มีเลเวล18 นั่นเองนะฮะคำว่าเลเวลก็คือว่าเราจะเอาเลเวลเนี่ยมาบวกกันนั่นเองนะฮะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ Enchantment นะฮะ มีเลเวล1 3 อันนะครับ ก็คือบวกกัน 3 อันก็คือได้ 3 นะครับ ซึ่งถ้าจะทำให้ได้ 18 ก็คือทั้ง 3 ช่องเนี่ยต้องรวมกันแล้วได้ 18 นั่นเองนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองออฟเครื่องประดับดูนะครับ ว่าจะต้องใช้หินในการออฟเครื่องประดับเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้ Awakening ขั้นที่ 1 ของการ Enchant นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
如果需要附魔，就来找我吧，喵。
อันนี้ผมออฟไปแล้ว 3 ครั้งนะครับ ก็คือใช้หินไปแล้ว 6 ก้อนนะครับ ซึ่งผมมาลองทำออฟเครื่องประดับเนื่องจากว่าการออฟอาวุธเนี่ยมันใช้หินค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าตัว Hunter เนี่ยใช้อาวุธ 2 มือก็เลยใช้หินค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมก็เลยเตรียมหินสำหรับ Enchant เครื่องประดับเนี่ยมาจำนวน 93 ก้อนก่อนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ จะได้รู้ว่าจะใช้หินประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะออฟตัว Vintage Bell Earring อันนี้นะครับ ซึ่งผมออฟไปแล้ว 3 ครั้งนะครับ ก็คือเลเวล1 3 ช่องนี้นะฮะ ก็คือใช้ไปแล้วจำนวน 6 ชิ้นนะครับ การออฟในช่วงเลเวล1ถึงเลเวล4เนี่ยจะใช้แค่ครั้งละ 2 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในช่วงต้นนะครับ ผมใส่ตัวเลขไว้ให้ดูในคลิปแล้วนะฮะว่าจำนวนจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับของหินออฟเครื่องประดับนะฮะ ตอนนี้ได้เลเวล4หมดแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือเราจะกดทีละ 4 ชิ้นแล้วนะฮะ ตั้งแต่เลเวล4ขึ้นไปเนี่ยเราจะเสียการกดครั้งละ 4 ชิ้นแล้วนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากรีบเลเวลให้มันขึ้นเยอะๆนะครับ ก็พยายามอย่าไปเน้นออฟที่เราต้องการนะครับ คือได้เลเวลสูงขึ้นก็กดบันทึกไว้เลยนะครับ อย่าไปเน้นแบบถ้าเล่น Hunter ต้องได้ Dex หรือว่าเล่น Knight ต้องได้ STR อย่างเงี้ยฮะ ก็ยังไม่ต้องเน้นตรงนั้นนะครับ ถ้าได้เลเวลที่สูงขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ status ที่ต้องการเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดต่อไปเนี่ยก็อาจจะได้ status นั้นกลับมาโดยได้เลเวลที่สูงขึ้นด้วยนะฮะ โอเคนะครับ 98 ก้อนนะฮะ ผมได้ที่เลเวล5 เลเวล6 แล้วก็เลเวล5นะครับ ยังไม่ถึง 18 นะครับ รวมอยู่ที่ 16 นะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปหาหินมาเพิ่มแล้วก็มาออฟต่อให้ได้รวมกัน 18 นะครับ ถึงจะได้ Awaken Enchant ขั้นที่ 1 นะฮะ แต่ต้องทำ2ชิ้นนะครับ ถึงจะได้ Awake ผ่านนะครับ อันนี้เพิ่งจะเป็นชิ้นเดียวนะฮะ โอเคครับ ผมเตรียมอีก 27 ก้อนนะฮะ ไม่รู้จะพอไหมนะครับ มาลองต่อกันนะฮะ กดทีละ 4 นะครับ ได้ Dex ไปเลเวล6ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้เราจะทำที่ตัวช่องที่3ไปเลเวล6ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปกด int ไปเลเวล7ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยไปกด int ตรงช่องที่2เนี่ยไปเลเวล7น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าช่องบนกับช่องล่างเนี่ยมันเป็น Dex ที่เราต้องการแล้วนะครับ ไปกดช่องที่2ที่เป็น int อยู่เนี่ยให้เป็นเลเวล7จะดีกว่านะฮะ เผื่อว่าได้ Dex มาอีกช่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหจะคุ้มมากเลยนะครับ แถมได้ครบเลเวล18ด้วยนะฮะ อันนี้หินหมดนะฮะ ยังไม่พอนะครับ เตรียมมา22ก้อนเนี่ย ไปหาเพิ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 126 ก้อนแล้วนะครับ
附魔就来找我吧，喵！
โอเคผมเตรียมมาอีก 15 ก้อนนะฮะ ได้อีก 3 ครั้งนะครับ มาออฟช่องที่ 2 หรือช่องที่ 3 ก็ได้นะฮะ แต่ผมอยากทำช่องที่ 2 มากกว่านะครับ ให้เป็นเลเวล7นะฮะ ไปครับ โอ้ยังเป็นเอกินะฮะ โอ้โห เลเวลลดลงนะครับ ได้เป็น Dex ด้วยนะฮะ ได้ Dex กลับมานะฮะ ยังไม่ได้นะครับ 138 ก้อนแล้วนะฮะ ขอไปหาเพิ่มสักครู่นะครับ
如果需要附魔，就来找我吧，喵！
ยังไม่มานะฮะ โอ้โห ไม่มาเลยนะครับ แค่เลเวลเดียวนะฮะ 150 ก้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มเสียเยอะนะฮะ ยังไม่มานะฮะ 154 ก้อนแล้วนะครับ
我就来找我吧，喵！
มาครับ กดต่อนะ ขอเพิ่มก่อนนะครับ ไม่พอจริงๆนะฮะ 166 ก้อนแล้วนะฮะ
附魔就来找我吧，喵！
มาครับต่อครับ ยังไม่ได้จริงๆนะฮะ170แล้วนะฮะ นี่ซื้อมาแบบทีละแบบให้พอดีนะฮะจะได้ไม่เปลืองมากนะครับโหไม่ได้จริงๆนะฮะ174ก้อนแล้วนะครับ เตรียมอีก25ก้อนนะฮะ โอ้โหไม่ได้เลยฮะ ไม่ขึ้นเลเวล6เลยครับโอ้โห จะถึง200ก้อนแล้วนะฮะ
如果需要附魔，就来找我吧，喵！
โอเคผมเตรียมมาอีก 30ก้อนนะฮะ ยังไม่มานะครับ โหอันนี้ผมน่าจะดวงซวยแล้วนะฮะตอน2ช่องแรกเนี่ยได้เลเวล6แบบรวดเร็วมากเลยนะฮะ พอมาช่องนี้นี่ยากมากเลยนะครับ
找我吧，喵！
ได้แล้วนะฮะรวมเป็นใช้ทั้งหมด226ก้อนนะฮะ ซึ่งการที่เราจะปลด awake ขั้นที่1เนี่ยเราต้องมี2ชิ้นนั่นเองนะฮะอันนี้แค่ชิ้นเดียวนะฮะอันนี้ยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่ามันเงื่อนไขของมันก็คือต้องมี2ชิ้นนะฮะดังนั้นต้องไปออฟเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งนะครับถึงจะได้ awake ขั้นที่1นะฮะ ซึ่งผมก็ลองคูณ2ไปตรงๆเลยนะครับก็คือจะต้องใช้ทั้งหมด452ก้อนนะครับในการที่จะปลด awake ขั้นที่1ของการ enchant นะฮะ เนี่ยก็ออฟต่อไปนะครับให้มันถึงเลเวลที่รวมกันแล้วได้18นะฮะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากทำช่วงต้นๆเนี่ยให้ออฟที่พอนเทล่าน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าต้นทุนมันไม่แพงนะฮะ เมื่อคิดรวมต้นทุนทั้งหมดจากการออฟเนี่ยทั้งหมด452ชิ้นนะครับ คูณราคาต่อชิ้นของหิน Enchant นะครับราคาชิ้นละ 2,660 นะครับรวมแล้วก็ประมาณ 1,200,000 คริสตัลนั่นเองนะฮะ ก็เป็นต้นทุนทั้งหมดในการที่จะออฟแมวให้ได้ awake ขั้นที่1นะครับก็ค่อนข้างใช้ต้นทุนเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าไปทำในส่วนของ Refine ก่อนน่าจะคุ้มกว่านะฮะการ Enchant เนี่ยก็ดีนะครับแต่ว่าเอาไว้ทำในช่วงที่เราทำอัปเกรดแล้วก็ทำ Refine ไปแล้วสูงๆนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ